ของสงครามการค้าต่อเศรษฐกิจไทย เพื่อส่งให้คณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจดำเนินการศึกษาอย่างเป็นระบบต่อไป ขอบคุณท่านประธานแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน และในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ ผมเสนอยติขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาแนวทางการรับมือผลกระทบของสงครามการค้าต่อเศรษฐกิจไทย โดยขอให้สภาผู้แทนราษฎรส่งให้ต่อคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจดำเนินการศึกษาต่อไป เรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับ สงครามการค้าระลอกใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว และครั้งนี้จะรุนแรงกว่าครั้งไหนๆ มันคือการหันหัวกลับของยุคโลกาภิวัตน์ของระบบการค้าโลก ของค่านิยมการค้าเสรีที่พวกเรายึดถือกันมาครับ เราเชื่อว่าการค้าถ้าเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรม มันจะช่วยทำให้ทุกคนดีขึ้น เกิดการแข่งขันเกิดนวัตกรรม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านำไปสู่การผลิตที่มีประสิทธิภาพ ทุกคนทุกประเทศไม่ว่าจะในฐานะผู้ผลิตผู้บริโภค รวมถึงภาครัฐก็ได้ประโยชน์สูงสุด อย่างไรก็ตาม หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้ากับทุกประเทศทั่วโลกในอัตราที่ 10%และใช้มาตรการภาษีตอบโต้รายประเทศ หรือที่เรียกว่า reciprocal tariff แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่นประเทศไทยโดน 36%พูดง่ายๆ รวมคร่าวๆ ระหว่างภาษีตัวแรก 10%กับตัวที่ 2 อีก 36%สินค้าส่วนใหญ่ของไทยที่ส่งไปสหรัฐอเมริกาโดนภาษีเกือบ 50%ในฐานะที่สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกสำคัญของไทย คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 1 ใน 5 ของมูลค่าส่งออกทั้งหมดที่เราส่งไปต่างประเทศ ดังนั้นผลกระทบทางตรงที่เกิดขึ้น จึงรุนแรงต่อผู้ผลิตผู้ส่งออกที่พึ่งพาตลาดสหรัฐตลอดจนแรงงานทั้งหมดในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ผมจะอภิปรายผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยแบ่งออกเป็น 2 มิติหลักๆ มิติแรกคือในตลาดส่งออก และในมิติที่ 2 คือตลาดในประเทศเรา อยากเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับ ผลทางตรงก็คือกลุ่มสินค้าที่เรากำลังส่งออกไปสหรัฐเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ายางรถยนต์ กลุ่มเหล่านี้ได้รับผลกระทบรุนแรงและทันที เพราะอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่าน เช่น คุณศิริกัญญาตันสกุล อภิปรายไป พรุ่งนี้ภาษี 36%ที่ top up 10%จะถูกใช้แล้วนะครับ เราส่งออกไปสหรัฐรวมประมาณ 55,000 ล้านเหรียญต่อปี หลายท่านจะเห็นว่าไตรมาสแรกของปีนี้มูลค่าการส่งออกไปสหรัฐเราเพิ่มขึ้น สาเหตุก็เพราะผู้ส่งออกผู้นำเข้าหลายคนพยายามหลีกเลี่ยงผลกระทบทางภาษี จึงส่งออกไปไว้ก่อน แต่ท่านจำเป็นต้องไปทำการบ้านให้หนัก ต้องไปดูในรายการสินค้าว่าสินค้าไหนที่เราได้รับผลกระทบสูง ไอ้ส่วน 10%ที่โดนกันทั่วหน้าคงไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบหรือได้เปรียบเท่าไหร่ แต่ท่านต้องไปดูภาษีตอบโต้รายประเทศหรือ reciprocal tariff ตัวอย่างเช่นนะครับ สินค้าประเภทยางที่เราส่งไปอเมริกา มาเลเซียก็ส่งไปเหมือนกัน เราโดน reciprocal tariff ที่ 36%แต่มาเลโดนแค่ 24% ตรงนี้แหละที่จะทำให้สินค้าของไทยเสียเปรียบและแข่งขันยากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง หรืออย่างผลไม้หลายอย่างที่เราส่งไปอเมริกา ฟิลิปปินส์ก็ส่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด มะพร้าว กล้วย ผลไม้แปรรูปต่างๆ เราโดน reciprocal tariff เท่าไหร่ครับ 36% ฟิลิปปินส์โดนเท่าไหร่ โดน 17% พูดง่ายๆ ถ้าของแต่เดิม ราคาพอๆกัน เราจะ แพงกว่าของฟิลิปปินส์คร่าวๆประมาณ 20% ถ้าเป็นอย่างนี้ผลไม้ไทย ผลไม้แปรรูปของไทยเมื่อเข้าถึงสหรัฐก็จะเสียเปรียบ ขายยากขึ้นแน่นอน นี่ผมยกตัวอย่างแค่ 2 ประเทศเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดมะพร้าวกล้วย โรงงานแปรรูปผลไม้ ว่าต้องเตรียมรับมือ ยังไม่นับแรงงานที่อยู่ในโรงงานเหล่านี้ สิ่งที่รัฐบาลควรต้องทำทันที คือไปดูเลยว่าในตลาดอเมริกาที่เราส่งออกไป รายสินค้าเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่ง ในแง่ reciprocal tariff มีอะไร อันนี้แค่ผลกระทบทางตรงนะครับ ผลกระทบทางอ้อมในมิติส่งออกก็มีหลายอย่าง ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจไทย ทั้งระบบ GDP เรา 100 บาท เราพึ่งพาการส่งออกประมาณ 60 บาท อันนี้คือตัวเลขจากสภาพัฒน์ผลกระทบในเชิงภาพรวมจึงเลี่ยงไม่ได้ และถ้าไปดู ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนต่อเศรษฐกิจโลก เขามีส่วนแบ่งในเศรษฐกิจโลกมากกว่า 40%ดังนั้น ในแง่ผลกระทบที่เกิดจากอเมริกาเกิดจากจีน และประเทศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในห่วงโซ่การผลิตทั้งหมดจึงกระทบไทยแน่นอน ดังนั้นอยากจะฝากการบ้านถึงรัฐบาล มีตลาดอื่น ๆ นอกจากอเมริกาที่ท่านจำเป็นต้องไปเตรียมศึกษารับมืออย่างรวดเร็ว 1. ทุกประเทศที่เคยเป็นตลาดของเรา และนำเข้าสินค้าจากเราเพื่อไปผลิตไปประกอบ แล้วส่งไปขายสหรัฐ สินค้าจากประเทศเหล่านี้ถูกขึ้นภาษีเหมือนกัน ดังนั้นเราจะส่งออกได้น้อยลง ผมลองยกตัวอย่างให้ท่านดูนะครับ เช่น เม็กซิโก ญี่ปุ่น ที่วันนี้เราส่งชิ้นส่วนรถยนต์ไปหลายหมื่นล้านต่อปี วันนี้สหรัฐขึ้นภาษี เขาก็จะซื้อของเราน้อยลง แคนาดาเราส่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไป เขาเอาไปประกอบส่งไปขายสหรัฐ วันนี้สหรัฐขึ้นภาษีเขา เขาก็จะขายน้อยลงแล้วซื้อเราน้อยลง กระทั่งตลาดจีนที่เราเคยส่งวัตถุดิบให้เขาผลิต แล้วส่งไปอเมริกา เขาก็จะนำเข้าเราน้อยลง อันนี้ในมิติที่เราส่งสินค้าขั้นกลางไปให้เขาผลิตแล้วขายอเมริกา นอกจากนี้ในอีกมุมหนึ่ง วันนี้ทุกตลาดที่เราเคยส่งออกได้ มียอดขายเยอะๆกำลังจะเจอการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น จากสินค้าของทุกประเทศที่ต้องหนีตายจากสหรัฐอเมริกา ที่มีแนวโน้มอาจจะต้องลดราคาแข่งกันลดราคา ไม่ว่าจะเป็นตลาดออสเตรเลีย ตลาดญี่ปุ่น ตลาดเกาหลีใต้ ดังนั้นต้องบอกว่าการที่รัฐบาลพยายามจะหาตลาดใหม่ๆ เพื่อรองรับสงครามการค้าครั้งนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย จริงๆ ทั้งหมดที่ผมพูดไปนั่นคือมิติส่งออก แต่มันยังมีมิติในประเทศครับ ที่ผมคิดว่าเราสามารถทำได้ทันทีก็คือตลาดไทยครับ โดยเฉพาะผลกระทบของสินค้าราคาต่ำจากต่างชาติ ที่ผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบต่อเนื่องมา 2-3 ปีแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาที่สินค้าจากต่างชาติราคาต่ำ เช่นจากจีนเข้ามาในประเทศไทยมากๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะสงครามการค้ารอบแรก หรือการขึ้นภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ในสมัยแรก สงครามการค้ารอบนี้ที่ขึ้นภาษีสูงกว่าเดิม ครอบคลุมประเทศมากกว่าเดิม ก็มีแนวโน้มทำให้ผลกระทบจากสินค้าต่างชาติที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยมันหนักขึ้น และต้องบอกว่าถ้าผู้ประกอบการไทย SME ไทย โรงงานไทย โชห่วยไทย รู้สึกว่าที่ผ่านมาแข่งขันกับสินค้าต่างชาติราคาต่ำแล้วเหนื่อยขนาดไหน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้จะยิ่งรุนแรงกว่าเดิม 3-4 เท่า ข้อมูลจากแบงก์ชาตินะครับ ให้ข้อมูลชัดเจน กลุ่มผู้ผลิตภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสินค้าต่างชาติราคาต่ำหรือสินค้าจากจีน คือกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็ก รายย่อยที่เน้นผลิตขายในประเทศไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติก กลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์ยาง กลุ่มผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ กลุ่มผู้ผลิตเสื้อผ้าเครื่องห่มกลุ่มเหล่านี้เตรียมตัวรับแรงกระแทก นี่คือสิ่งที่รัฐบาลท่านต้องไปทำเพื่อจะช่วยเขาอย่างไร ในโอกาสนี้จึงอยากขอทวงสิ่งที่รัฐบาลเคยพูดหรือยังมีอย่างน้อย 3 เรื่องครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายเรื่องเป็นมติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว วันนี้ผ่านไป 6 เดือนแล้วครับท่านประธาน แต่หลายมาตรการยังไม่ถูกปฏิบัติจริง ยังไม่ออกมาเป็นกฎหมาย ตัวอย่างเช่นเรื่องแรกครับ การกำกับแพลตฟอร์มจากต่างชาติ รัฐบาลบอกว่าได้และเก็บภาษีได้ อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีแถลงนะครับ แต่ผ่านมา 6 เดือน เรื่องนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง ยังไม่ถูกบังคับใช้ ก็อยากฝากไปยังรัฐบาลให้ติดตาม ประเด็นที่ 2 อยู่ในมาตรการที่รัฐบาลแถลงเหมือนกันครับ คือมาตรการตอบโต้ทางการค้า จริงๆแล้ว ถ้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาถูกจากต่างประเทศ เราพร้อมเปิดรับครับ เพราะจะทำให้ผู้บริโภคไทยได้ประโยชน์ แต่มันมีสินค้าบางกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีพฤติกรรมทุ่มตลาด หรือถูกสนับสนุนในต่างประเทศ แล้วเอามา ดั้มราคามาขายต่ำกว่าทุนจนทำให้ผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบ มีมาตรการหลายอย่างที่สามารถรับมือได้ เช่น ภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดหรือ anti dumping สิ่งต่างๆ เหล่านี้รัฐบาลเคยบอกว่าจะอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการเข้าถึงดำเนินการมาตรการตอบโต้ทางการค้าเหล่านี้มากขึ้น ประโยชน์จากเรื่องเหล่านี้ได้มากขึ้น เพราะต้องเรียนว่ากระบวนการในการเข้าถึงมาตรการเหล่านี้มีต้นทุนแพงครับท่านประธาน หลายกรณีต้องภาคเอกชนต้องรวมข้อมูลหลักฐานจ้างทนายเป็น10 ล้าน ถ้าเขามีต้นทุนแพงอย่างนี้ เขาก็ไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการ ตอบโต้ทางการค้าหรือมาตรการของรัฐได้ ประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากไปยังรัฐบาลคือการป้องกันการสวมสิทธิ์หรือการตรวจสอบแหล่งกำเนิดสินค้าครับ ตัวอย่างเช่นประเทศเวียดนามเนี่ยที่โดนอัตราภาษีสูง ทางสหรัฐก็บอกเลยว่าส่วนหนึ่งเพราะสหรัฐมองว่ามีการสวมสิทธิ์เป็นสินค้าจากต่างประเทศ เช่นสินค้าจีน เป็นโรงงานจีนนำเข้าไปประกอบในเวียดนาม แล้วส่งไปขายที่อเมริกา อเมริกาเขาบอกเขารู้ทันนะ เขาก็บอกว่าอย่างนี้ไม่เป็นธรรม เขาจึงกำหนดภาษี ตอบโต้รายประเทศสูง รัฐบาลไทยจำเป็นต้องไปเร่งตรวจสอบว่ามีสินค้าอะไรบ้างในประเทศเราที่มีปัญหาลักษณะนี้ และถ้าติดตามข่าววันสองวันที่ผ่านมา แม้เวียดนามจะยอมลดภาษีให้อเมริกาเหลือ 0% สหรัฐอเมริกาก็ยังบอกไม่พอใจ แล้วยกประเด็นว่ายังมีสินค้าของเวียดนามที่มีพฤติกรรมการสวมสิทธิ์แบบนี้จำนวนมาก จึงอยากฝากไปยังรัฐบาลนะครับ จริงๆ แล้วข้อมูลของกรมศุลกากร ถ้าเอาจริง ท่านมีข้อมูลเพียงพอที่จะตรวจสอบการสวมสิทธิ์ได้ ผ่านการติดตามพิกัดสินค้ากลุ่มเสี่ยง เอามาเทียบกันทั้งขาเข้าและขาออก อีกประเด็นหนึ่งไหนๆพูดถึงมาตรการตอบโต้ทางการค้าแล้ว อยากจะฝากไปยังรัฐบาล ผู้ประกอบการเมทัลชีตที่ขายในประเทศ วันนี้ เขาอยากจะใช้มาตรการตอบโต้ทางการค้า เขาบอกว่าผู้ผลิตเมทัลชีตจากจีน ใช้วิธีการเจือสารเคมีบางอย่างทำให้ เมทัลชีตคุณภาพต่ำลง แล้วสามารถหลีกเลี่ยงหรือหลบเลี่ยง พิกัดภาษีที่แต่เดิมโดนภาษีตอบโต้การทุ่มตลาด หลบไปพิกัดใหม่ พาผู้ประกอบการไปเจอท่านได้เพื่อให้ท่านช่วยแก้ปัญหาได้โดยตรง ดังนั้นอยากจะฝากรัฐบาลสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่รัฐบาลควรทำแน่นอนในมิติหนึ่งคือการเตรียมการเจรจา ซึ่งเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากฝากไปยังรัฐบาลก็คือนอกจากเรื่องเจรจาที่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ หรือจะได้อะไรกลับมาบ้าง มีหลายเรื่องท่านสามารถทำได้ทันทีครับ และต้องทำตอนนี้คือเตรียมตัวเราเองให้พร้อม รัฐบาลต้องไปดูผู้ประกอบการกลุ่มไหนที่จะได้รับผลกระทบมากน้อย เราจะช่วยเหลือเขาตั้งแต่ตอนนี้ยังไง มีมาตรการอะไรที่รัฐบาลทำได้ เพื่อสร้างตัวเราให้เข้มแข็ง เช่นสินค้าต่างชาติที่กำลังจะไหลบ่ามามากกว่าเดิม วันนี้ลำพังผู้ประกอบการจะไปขายนอกประเทศก็หนัก เพราะเจอภาษีไม่ของเราให้อยู่รอดปรับตัวได้อย่างไร โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็กหรือ SME เกษตรกร แรงงาน ลูกจ้างต่างๆ เพราะคนเหล่านี้มีความสามารถในการปรับตัวน้อยกว่าคนกลุ่มอื่น ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางการเงิน มาตรการสนับสนุนการปรับโครงสร้างการผลิต หรือมาตรการรักษาการจ้างงานในระบบ ทั้งหมดนี้อยากเรียนท่านประธานว่าอย่างที่เพื่อนสมาชิกคุณสิริกัญญา ตันสกุลเรียนต่อเพื่อนสมาชิกไปสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญเป็นปัญหาใหญ่ เราทุกคนในที่นี้ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่ร่วมกันในการหาข้อเสนอแนะที่ดีที่สุด ผ่านกลไกอำนาจหน้าที่ที่เรามีเพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยเปลี่ยนผ่านไปได้อย่างดีที่สุด ดังนั้นผมจึงขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาแนวทางการรับมือผลกระทบ